Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเกม แม่ซ่อนแอบเกมฉันค่ะทุกคน ซึ่งก็ไม่ได้แปลตรงตัวนะคะ แต่ว่าเนื้อหาเกมทุกอย่างในเกมนะคะ จะประมาณนั้นนะ ก็คือเห็นไอ้เจ้าเด็กใส่ชุดสีเหลืองคนนี้ไหมคะ นี่ไอ้เด็กหัวหน้าม้าเต๋อนี่คนนี้นะคะ ทุกคน เขานะคะเป็นคนติดเกมมาก แม่ของเขานะคะเลยทำการเอาเกมของเขานะคะ ไปซ่อนค่ะทุกคน แล้วทีนี้ด้วยความซนไง ด้วยความอยากจะเล่นเกม เขาก็เลยต้องหานะคะ และเรานะคะก็จะต้องช่วยเขาหาให้ได้นะคะ ทุกคนว่าเกมที่แม่ซ่อนนะคะ อยู่ตรงไหน เรามารอดูความเกรียน ความสนุกของในเกมนี้กันนะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมว่ามีหลายซีซั่นมาก หลายภาคมากเลยนะคะ มี 1 2 3 4 ซึ่งเราจะมาเล่นภาค 1ก่อนนะคะ ทุกคน มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง เราไปเริ่มเกมกันเลยนะ กดเข้าไป เฮ้ย เกมนี้สนุกจริงๆเลย ลูก สมชาย ทำอะไรน่ะ เล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม ไนท์เดย์นะคะ เกมผมอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย เกมผม เกม ฮัลโหล เกมผมอยู่ไหน ฉันเป็นคนไปซ่อนเองแหละ ก็ตามที่เห็นนะคะ ทุกคน แม่นะคะ ก็ได้เห็นว่าเด็กคนนี้นะคะเล่นเกมมากเกินไปก็เลยทำการเอาไปซ่อนนะ แล้วเนื้อหาในเกมเป็นยังไงเราไปเริ่มชมกันเลยนะคะทุกคน มีเป็นตารางวันที่ด้วยนะ ชุบ วันเดย์ เอาละค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน วันแรกนะคะ ก็มีตู้ มีชั้นหนังสือนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มหาเลยนะ ในเมื่อตู้นี้ไม่มีก็ต้องตรงนี้ ชึบ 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 โอ้โห ผมได้เกมมาแล้ว สมชายเมื่อกี้เราพูดอะไรน่ะ ผมทำการบ้านเสร็จแล้วครับ อ๋อเหรอ ช่างเถอะค่ะ วันที่สอง วันที่สองนี้นะคะ ก็จะมีผ้าม่านกับตู้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ทุกคนเห็นขานั่นไหม อันแน่ ขาคุ้นๆเหมือนคนที่คุณเคยบอกว่าไม่มีอะไร ไม่เกี่ยว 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 ซึ่งน่าจะเป็นแม่เรานะทุกคน แต่เราก็จะไม่เปิดนะคะ อ๋อ ฝั่งนี้นะคะ มีเกมนะคะ อยู่ข้างบน แล้วหยิบได้ไหม ชึบ ชึบ หยิบไม่ได้นะคะ ตรงนี้มีตู้อยู่ บันได เราได้บันไดมาแล้ว จากนั้นก็น่าจะต้องปีนขึ้นไปเอา โอ้โห ยอดไปเลยนะคะเนี่ย วันที่สาม วันนี้นะคะ เป็นวันที่3แล้วนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้มีโซฟากับโคมไฟนะคะ โอ้ โอ้ <laughs> คุณแม่ซ่อนแอบเนียนมากเลยนะคะ ไม่รู้เลยนะคะว่าคุณแม่อยู่ตรงนั้นน่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ไม้กวาดมา ไม้กวาดทำอะไรได้ อะ อ๋อ เกมอยู่ข้างใต้ เฮ้ย ไม่เห็นนะนั่นอะ อยู่ๆกดวางแล้วก็ได้มาเลย <laughs> แล้วเราก็ได้เกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายจริงๆเลย วันที่ 4 โอ้โห <laughs> นี่มันก็อดซิลล่านี่ ห่าง ยัง มาสิเจ้ามนุษย์ มานี่ มาเอาเกมของเจ้าไปซะ มาเร็วๆ หัง ข้านะหิวจนแสบตา ไม่ใช่ ข้านะอยากจะให้เจ้าเล่นจนจะแก่ตายอยู่แล้ว มาสิ โอ้โห ไม่น่าไว้ใจสุดๆเลยนะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะจะมีตู้แล้วก็เห็นสายตาพิฆาตใช่ไหม <laughs> ไม่เอาตรงๆนะจะเนียนอีกนิดแล้วอะถ้าไม่เจาะรูตรงนั้นอะ ฝั่งนี้นะคะมีไม้อยู่นะ เอาไม้ไปกันปากเลย แล้วเราก็หยิบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห วันที่ 5 โห วันนี้เราก็มาวันที่ 5 แล้วนะคะทุกคน เร็วมาก ตรงนี้นะคะมีบ่อน้ำนะ ซึ่งทำอะไรได้ปะ คุณเกือบทำผมตายแล้วนะ ขอโทษ ขอโทษ เอาใหม่นะคะทุกคน เราไม่สามารถกดไปตรงนี้ได้นะคะ ฝั่งนี้ โอ้ แม่ <laughs> แม่แอบเนียนมากอะค่ะ แบบกลมกลืน กลมกลืน นะ แต่ว่าเราไม่อยากจะให้แม่แบบออกจากตรงนั้น เราไม่ต้องไปสนใจดีกว่านะคะ เราได้เกมมาแล้ว อุ๊ย โอ้ เป็นทองทุกคน แล้วเอามาไว้ไหน แต่ตรงนี้เหรอ ตุ้ม อันไหนของเธอคะ อันนี้ครับผม เมื่อกี้ผมเจอนี้ มันไม่ใช่เกมผมนะ อ้าว สมชาย มันไม่คิดจะต่อยอดหรือไงวะ เอาใหม่นะคะทุกคน ก็คือเราไม่สามารถเอาทองได้นะ เฮ้ย แต่มันสามารถไปต่อยอดได้นะ คือแกเอาไปขาย เอาไปขายแล้วแกก็ได้เงิน ได้เงินแล้วแกก็มาซื้อเกมกี่อันกี่อันก็ช่างแกดิ ผมไม่โลภค่ะ โอเค โอเค อันไหนของเธอจ๊ะ อันนี้ครับ อู้หู แกไม่รู้จักฉลาดเกมโกงหรือไงฮะ เด็กบ้า วันที่ 6 โอ้โห วันที่ 6 นะคะทุกคน มีนักบอลนะคะ มากันทางไม่ให้เข้าไปที่ตู้นั้นนะ นี่ๆทุกคน เราต้องป้องกันเอาไว้นะ อย่าให้เด็กคนนี้เข้าไปได้ ได้ครับหัวหน้า แต่ว่าผมเริ่มเมื่อยแล้ว ทนหน่อย เพื่อ 50 ของเรา ที่คุณแม่เขาได้จ้างเราไว้ โอ้โห แม่เราแผนสูงมาก ทำการจ้างนักบอลเพื่อไม่ให้เราไปที่ตู้นั่นนะคะ แล้วเราจะไปยังไงอะ ลองไปเลยปะ ลองไปเลย อ๋อ ไม่ได้นะคะ กดไม่ได้ งั้นเราก็ต้องมาฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ นี่มันมือใครนะ แม่ฉันแน่นอนอะ ตรงหน้าต่างตรงนี้นะคะ มีแมลงวันนะทุกคน อย่าบอกนะว่า แมลงวันเนี่ยนะ นี่ จงล้มซะ ขายกินได้ใช่ไหมขายกินได้ใช่ไหมเลยหัวหน้าเราผ่านศึกบอลมาหลายต่อหลายนั้นแต่ทำไมแค่แมลงวันตัวเดียวเราถึงต้านทานไม่ได้ น่าเกมมันก็มีบทอย่างนี้อ่ะครับโห ล้มง่ายกันเกินไปไหมเนี่ย แต่ก็ดีค่ะเราจะได้เกมมานะคะ <laughs> ขอบคุณครับ วันที่7เอาทุกคนขยันปั่นเร็วในเมื่อเรากันมันไม่ได้เราก็ขับจักรยานกันเด็กนี้กัน <laughs> มาสิครั้งนี้แกจะทำไงได้ ผมถามหน่อยได้ไหมครับว่าแม่ผมจ่ายเงินครั้งนี้ของพวกคุณกี่บาท100โอ้โห100 100พวกคุณลงทุนขนาดนี้เลยนะครับวันที่7นะคะจะมีนักฟุตบอลนะคะมาปั่นจักรยานในบ้านเราบ้านเรานี่ต้องใหญ่ขนาดไหนเนี่ยที่มีพื้นที่ให้พวกเขาทุกคนปั่นขนาดนี้ไปดูกัน ตรงนี้มี เล่นเกม1ชั่วโมงอะไรสักอย่างนะคะ ฮะ ตรงนี้มีที่แงะงัดอะไรด้วยอ่ะเฮ้ย เราสามารถแงะ พวกนี้ได้ปะ ไม่ได้นะคะ แล้วทำไง อ่ะอ๋อ รู้แล้วค่ะทุกคนนี่นะคะเป็นที่งัดพวกตะปูอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ <laughs> ขอโทษสำหรับ100ที่ทุกคนเสียไปด้วยนะครับ แกมันใจร้ายขอโทษครับเราไปเอาเลย โอ้ยผมเจ็บตีนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงตัวครั้งนี้เราก็วางเหมือนเดิมนะคะทุกคนพอภารกิจทำเสร็จแล้วก็เก็บเอามานะคะอย่าวางนะคะไม่งั้นจะทิ่มขาเราได้อันตรายจริงๆเลยแต่ผมก็ได้เกมมานะครับเดี๋ยวทำไมเสียงของสมชายเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวดีเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวหวานเดี๋ยวเข้มเนี่ย วันที่8เอาละทุกคนในเมื่อจักรยานไม่ได้เราก็มาขับรถเครื่องกันไปเลยเจ้าหนูแน่จริงก็มาดิทีนี้พวกฉันจะไม่ทำให้เธอสมหวังแน่นอนใช่ไหมใช่ครับหัวห่น้าโอ้โหเสียงหลายคนมากๆเลยนะคะ
ใช
ในวันที่8นะคะมีรถจักรยานยนต์มาอยู่ตรงนี้ แผนสูงกันจริงๆแล้วครั้งนี้แม่ผมจ้างพวกคุณกี่บาทเลยครับ 1,000 โอ้โห 1,000 บาทเนี่ยนะพวกแกลงทุนกันไปไหมแน่นอนค่ะว่าเราไม่สามารถไปแบบมือเปล่าได้แน่นอนทุกคน ต้องมีอะไรนะคะมาระวังตัวเราและดูขับเร็วกันมากเลยในบ้านของเราด้วยนะ ตรงนี้มีปุ่มอะไรสักอย่างนะคะกด แล้ว หยุดนะคะชุบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ้าว อ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ กดจุด ฮะ อ๋อ ทุกคน มีเวลานะคะในการค้นนะคะ พอเวลาหมดเราก็มากดใหม่นั้นเราก็รีบหากันจนได้เกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เกรียนจริงๆ วันที่ 9แล้วนะคะทุกคน วันที่ 9 ก็มีเตาผิงเตาย่างนะคะ ซึ่งเป็นอะไรสักอย่างนะ ส่วนฝั่งนี้ มีลิ้นชักแล้วเราก็ได้ไม้ขีดไฟมานะคะ ใส่ไปเลย ตรงนี้ก็มีตู้เย็นนะ มีปลาแล้วก็มีหอยเชลล์ เราย่างปลาก่อนดีกว่า ฟู สู้ โอ้โห มา <laughs> เดี๋ยวก่อนนะแม่ฉันไปทำอะไรในควันนั้นน่ะ <laughs> ฉันได้ทำการไปฝึกกับนารูโตะนะสิ เก่งเกิน เอาละในเมื่อย่างปลาไม่ได้ฉันจะย่างหอยนี่แหละ ซูซ่าซูซ่า ได้เกมมาแล้ว แต่แป๊บเดียวนะหอยมันใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ สามารถอัดเกมเรามาได้นะคะทุกคน คือแบบต้องใหญ่ขนาดไหนวะนั่นน่ะ วันที่ 10วันนี้วันที่ 10แล้วนะคะ ก็ได้เจอกับน้องช้าง น้องน่ารักจังเลยอะเล่นอะไรกับน้องได้บ้าง เล่นไม่ได้เลยนะคะ ช้างช้างช้าง น้องเอ๋ยเห็นช้างหรือเปล่าเนี่ย ยิงหัวโดนเนี่ย จ้าจ้า ตรงนี้นะคะ มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีแอปเปิล มีส้ม แล้วก็มีแครอทนะคะ ตรงนี้ก็มีทิชชู่นะ ส่วนฝั่งนี้ ไม่มีอะไรยกเว้นตูดช้างนะคะ ทำไมอะ เราสามารถให้ผลไม้น้องกินได้นะคะ อันนี้อร่อยนะ ไอเนี้ย เอา โห รู้นะคะว่าหิวแต่ว่ากินทิชชู่เข้าไปเนี่ยนะ <laughs> ทุกคนเห็นไหม ช้างขี้ออกมา คือไอ้ขี้อะไม่ว่านะ แต่ว่าแกอัดเกมฉันไปได้ยังไงเนี่ย เอาเก็บ ผมเหม็นจังเลย อยู่ อะไรเก็บมาก่อนนะคะ ทุกคนก็คือรู้แล้วนะว่า ให้ช้างนะคะ น้องช้างคลี่ออกมานะคะ นี่ให้กินไปก่อนเลย และเรานะคะก็รู้แล้วว่าเอาทิชชู่นะคะไปเช็ดนะคะ นี่ แล้วเราก็ได้มา ขอบคุณครับ แต่ว่ามันยังเหม็นตุ่ๆอยู่เลยนะ เล่นไปนะ วันที่ 11วันที่ 11นะคะมีระเบิดนะ ทำไงอ่ะ โอ้ ตรงนี้มีที่ฉีดด้วย เดี๋ยวก่อนนะคะ แม่เข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง ไอ้นี่คุณแม่ก็เนียนเกินนะ โอเคค่ะ เอาใหม่ ทำไงอ่ะ เราต้องแบบไปปิดปะ ร้อนคำเตือนห้ามไปเล่นกับไฟนะคะ ทุกคนเราไม่รู้วิธีเลยนะ ก็คือแบบว่าตรงนี้ก็ไม่มีให้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็เลยอยากจะลองให้มันระเบิดไปเลย ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะ ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง อย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้ารอให้มันระเบิดนะ โดยไม่ทำอะไรกับมันนะคะ เราก็จะได้เกมมา เกรียนสุดยอดเลยนะเนี่ย วันที่ 12 วันที่ 12 แล้วนะคะ โอ้ มีคุณตาค่ะ มีคุณตามาเพิ่ม ตรงนี้ก็มีตู้เย็นนะ มีน้ำด้วยค่ะ เดี๋ยวทุกคนเห็นต้นไม้นั้นไหมคะ คุณแม่เนี่ย คุณแม่ว่าไปเรียนกับนารูโตะไง แล้วทำไมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะ พอดีว่านารูโตะหมดคลาสแล้วนะ ตอนนี้ฉันกำลังจะมาหาตังค์อยู่นะค่ะ ตรงนี้ลูกอะไรนะ ย่อมาจาก welcome แม่นหรือเปล่า แล้วตรงนี้นะคะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรแล้ว ก็เห็นตานะคะ ถือน้ำ ถือแก้วน้ำไว้อยู่ น่าจะต้องใส่ เห็นไหม ใช่แล้ว ตาคะ อร่อยไหมคะ ตามีแต่หลานชายนะ ครับ ครับ งั้นตากินต่อนะครับ แต่ว่าตารู้สึกว่ามันมากเกินไป เดี๋ยวตาจะรู้สึก มาแล้ว พี่ <laughs> อ๋อ นี่ห้องน้ำ แล้วหมอน นี่ จริงด้วยนะคะ คุณตานะคะ ได้ทับไว้ เป็นยังไงบ้างเจ้าสมชาย สนุกไหม ผมรู้สึกว่าเครื่องมันไม่ไปเลยครับ งั้นเหรอ น่าจะพังนะ เดี๋ยวก่อนสิเพ่ วันที่ 13 วันนี้นะคะ ก็มีคุณตามานั่งสมาธิเหมือนเดิมนะ แปลกๆขึ้นทุกวัน ตรงนี้มี โอ้ มีหน้ากากด้วย หน้ากากให้คุณตาได้ไหม ฮ่าฮ่า ฉันจะฆ่าแกเด็กเปรต ว้า คุณตา ทำไมคุณตาเป็นอย่างนี้ อะไรกันเนี่ย อยู่คุณตาก็เป็นเจสัน เราไม่ต้องยุ่งแล้วนะคะ ตรงนี้อะไรอ่ะ แต่ฉันไม่อยากกดอ่ะ ฉันรู้สึกว่าไม่อยาก โอเค ขอบคุณมากที่ให้คำตอบ แล้วเหลืออย่างเดียวนะคะคุณตา จง สมใส่มาซะ ชืบ ตารู้สึกว่าตาตรัสรู้แล้ว ตารู้สึกว่าตาลอยได้ คุณตาครับ นั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับ นั่นมันลอยจริงๆครับคุณตา แล้วแต่ว่าเราก็ได้เกมนะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวสิร้าน ตารู้สึกว่าตาลงไปไม่ได้ โอเคครับ บ๊ายบาย ไอ้ร้านนี้ละคุณ วันที่ 14 แล้วเราก็มาวันที่ 14 เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วข้างหน้านี้นะคะ ก็มีคุณตาเหรอ แต่ว่าถุงเท้าอะใช่ กางเกงก็ใช่ และที่สำคัญเลยที่จุดเด่นของตาก็คือตาหัวร้อน ตาฉันหัวล้าน แต่วันนี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นคุณแม่นะคะ เนียนมากเลยนะคุณแม่ อุ๊ย ตรงนี้มีหมอนอยู่ทุกคน มีกิ่งไม้ แล้วตรงนี้ก็อะไรกระเป๋า นี่รีบจับเรื่องเด็กนั่นมันขโมย ผมไม่ได้ขโมยนะ แค่ฉันหยิบกระเป๋าเนี่ยนะ ไม่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็อีกกระเป๋านี้ฉันจะไม่หยิบมันอีกแล้ว เราเอากิ่งไม้นะคะเขี่ยออกมา แล้วเราก็ได้เกมค่ะ โอ้โห กินเนียนพลิก วันที่15วันนี้วันที่15แล้วนะคะ ก็ไปกันไวมากเลยนะ แล้ววันนี้นะคะก็มีบ่อน้ำด้วยทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรจะมีผีออกมาหรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนี้นะคะมีก้อนหินนะคะอยู่6อัน เราเก็บได้ด้วย ชุบ ไอชุบ ไอชุบ ไม่มีพื้นที่ให้เก็บแล้วนะคะ เราก็มาใส่ตรงนี้ได้ มา เดี๋ยวแม่อยู่ข้างในนั้นเหรอ แต่อะไรก็ไม่เท่ากับความแข็งแรงของมนุษย์แม่นะคะทุกคน ดูความถือเชือกมือเดียวนั่นสิ ก็แบบแม่มนุษย์แม่จริงๆนะเนี่ย เมื่อกี้ใส่ไป2นะทุกคน ก็คือไม่มีอะไร รู้แล้ว มันเพิ่มพื้นที่ให้นะคะ แล้วเราก็ไม่หยิบหินที่เหลือ จากนั้นก็ ขอบคุณครับ โอเคค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนก็ขอจบเกมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราจะมาต่อ EP 2 เนาะ เรากลัวว่าเกมมันจะยาวเกินไปและจะทำให้ทุกคนเบื่อกันได้นะคะ และถ้าทุกคนนะคะ ชอบเกมนี้อยากจะลองเล่นก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างใต้คลิปเราได้นะ หรือไม่ก็ไปเขียนนะสุดเหนือไปแล้ว หรือไม่ก็ไปเขียนใน Play Store หรือว่า iOS นะคะ ก็สามารถไปเขียนตามชื่อตรงนี้ได้นะทุกคน ก็มีให้เล่นนะคะ แบบโหลดฟรีด้วย สนุกด้วยนะคะ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ไว้เอาไปทำแกงส้มต้มยำยำทุยทุยมูลค่าบาท10 บาททุกคนไม่ต้องไปสนใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุย บ๊ายบายเด้อ นี่ลูกสมชายไปซื้อของให้แม่ก่อน แป๊บเดียวผมจะเล่นก่อนนะ ดื้อจริงๆเลย